ยิ่งกว่าข้อเสียของชิซุกะจังซะอีก สิ่งนี้มันก็เลยสามารถสรุปได้ว่าโดราเอมอนเป็นตัวละครที่แทบจะหาข้อเสียได้น้อยที่สุดในกลุ่มเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ถึงกระนั้นพี่นิกก็พยายามหามาจนได้ โดยมีด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อเสียของพี่ม่อนของเราจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปชมกันเลย 1. บูลลี่โนบิตะ ต้องบอกว่าม่อนก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะคะที่ชอบบูลลี่โนบิตะ ถึงแม้ว่าจะไม่หนักหรือว่าไม่มากเท่ากับการกระทำของใจแอนและซูนิโอค่ะ และในบางครั้งบางคราวนะคะม่อนเองก็เหมือนจะชมโนบิตะ แต่ก็ไม่ลืมที่จะแอบหลอกด่าโนบิตะด้วยนะคะ
โนบิตะนะที่เยี่ยมมากที่คิดได้นะคิดดีจังเลยนะโนบิตะนะ ปกติจะเอาแต่คิดถึงเรื่องของตัวเองทำอะไรก็ชักช้าอืดอาดยืดยาดไม่ได้เรื่องสักอย่างเดียวเลยนะ
โอ้ไม่เห็นจะต้องว่ากันถึงขนาดนั้นเลยนี่
ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือแกล้งไม่รู้กันแน่นะคะ หรือบางฉากบางตอนที่เผลอบูลลี่โนบิตะก็เป็นเพราะว่าด้วยความโกรธความโมโห หรือว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ทะเลาะกันอยู่ค่ะ 2. ปิดบังผลสอบ0คะแนนจากคุณแม่เพื่อช่วยโนบิตะ ข้อนี้เราค่อนข้างที่จะเห็นกันชัดเจนอยู่บ่อยครั้งนะคะ ทุกครั้งที่โนบิตะสอบได้0คะแนน นอกจากโดราเอมอนจะช่วยปิดบังผลสอบ0คะแนน ช่วยโนบิตะเพื่อไม่ให้คุณแม่มาค้นเจอแล้วนะคะ บางทีพี่ม่อนเองก็โกหกช่วยโนบิตะอีกด้วยค่ะพี่ม่อนของเรายังได้นำของวิเศษออกมาเพื่อช่วยซ่อนผลสอบ0คะแนนของโนบิตะอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าไปให้สุดกันจริงๆค่ะเข้าใจอยู่หรอกนะม่อนว่าอยากที่จะช่วยเพื่อนอะแต่การช่วยแบบนี้มันจะดีจริงหรือเปล่านะ 3. แอบมองแฟนในอนาคตของเพื่อน ใช่แล้วค่ะ แฟนในอนาคตของโนบิตะที่พี่นิกกำลังพูดถึงก็คือชิซุกะจังค่ะ ถือได้ว่ามีหลายฉากหลายตอนเลยนะคะ ที่โดราเอมอนเผลอมองชิซุกะจังในทางที่แบบว่าเพื่อนกันไม่น่ามองกันแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตอนบ่อน้ำพุร้อนกลางอวกาศของชิซุกะ หรือแม้แต่ตอนเครื่องดื่มความเร็วแสงนะคะ ที่โดราเอมอนได้แอบมองใต้กระโปรงชิซุกะจังค่ะ และไหนจะตอนที่โดราเอมอนสลับบทบาทเป็นโนบิตะม่อนเองก็เผลอพูดไปว่าชิซุกะจังเนี่ยช่างน่ารักจังเลย ต่อหน้าโนบิตะอีกด้วยนะคะ จริงๆก็ไม่ถือว่าอันนี้เป็นข้อเสียอะไรนักหนาหรอกนะคะ เพราะชิซุกะจังเองเธอก็เป็นคนที่น่ารักสดใส ใครๆที่ได้เห็นเธอก็ต้องต่างชื่นชมและหลงใหลในตัวเธอเป็นธรรมดา และอีกอย่างนะคะ ตอนที่โนบิตะยังเป็นเด็กอยู่ โนบิตะกับชิซุกะจังก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันซะหน่อย 4. ความเจ้าชู้ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นข้อเสียจริงๆเลยก็ว่าได้นะคะ อย่างที่เรารู้กันดีว่านอกจากโดราเอมอนจะเจ้าชู้และเที่ยวไปจีบแมวสาวตัวอื่นไปทั่วแล้วเนี่ย สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นนั่นก็คือพี่ม่อนลืมไปแล้วเหรอว่าตัวเองก็มีแฟนที่เป็นมิจังอยู่แล้วทั้งคน แต่ก็ยังเผลอใจไปให้กับแมวสาวตัวอื่นๆนะคะ และข้อเสียอย่างหนึ่งของพี่ม่อนนั่นก็คือ เวลาที่พี่ม่อนอยู่ในห้วงรักหรือกำลังหลงแมวตัวใดตัวหนึ่งอยู่เนี่ย แกก็จะถึงขั้นที่แบบว่าอยากที่จะไปขอเธอคนนั้นมาเป็นเจ้าสาวเลยค่ะ ทั้งๆที่เพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานนะคะ แม้เพื่อนรักอย่างโนบิตะจะติเตือน แต่พี่ม่อนของเราก็ไม่ฟังและยังดื้อดึงที่จะไปทำให้ได้ค่ะ
ฉันจะไปขอลีอาจังแต่งงานละ
ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อนสิ
เอ้ย
นายเพิ่งรู้จักกันไม่ใช่เหรอ
โถ่เอ้ยความรักมันไม่ต้องการเวลาหรอกนะ
โอ้โห
เฮ้ย
ทำไมโมเมนต์นี้มันดูคุ้นๆจังเลยนะ 5. หลอกง่ายไม่ทันคน จริงๆข้อนี้จะเรียกว่าเป็นข้อเสียก็ไม่เชิงนะคะ เรียกว่าเป็นข้อบกพร่องของโดราเอมอนจะดีกว่านะคะ โดราเอมอนเนี่ยจะมักถูกทุกคนหลอกใช้ด้วยการเอาโดรายากิมาล่ออยู่เสมอค่ะ ยกตัวอย่างเช่นตอนโดราเอมอนเยอะแยะไปหมด เขาก็ถูกโนบิตะคุงเนี่ยหลอกให้ทำการบ้านด้วยการซื้อโดรายากิมาล่อ หลังจากที่โดราเอมอนกินโดรายากิเข้าไปแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธคำขอของโนบิตะได้ อีกหนึ่งตอนก็มาจากตอน ผมชื่อโฮเนคาวะโดราเอมอน ในซีรีส์ตอนนี้นะคะ โดราเอมอนต้องเสียของวิเศษให้กับซึเนโอะเพราะหลังจากที่ซึเนโอะหลอกล่อให้โดราเอมอนกินขนมโดรายากิจนหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย เขาก็ได้ขอให้โดราเอมอนมาเป็นหุ่นยนต์ของเขาค่ะ หากโดราเอมอนไม่ทำตาม เขาก็จะขอค่าโดรายากิที่โดราเอมอนเพิ่งกินเข้าไปแล้วคืนค่ะ โดราเอมอนจึงต้องให้ของวิเศษกับซึเนโอะไปแทนนะคะ หรืออีกหนึ่งเหตุการณ์ก็มาจากตอนเครื่องสร้างจักรกลค่ะ เมื่อซึเนโอะขอยืมของวิเศษจากโดราเอมอน โดยเขาอ้างว่าจะตอบแทนด้วยการให้โดรายากิ 100 อันค่ะ โดราเอมอนก็ยอมยกของวิเศษให้กับซึเนโอะไปแต่โดยดีเลยนะคะ สุดท้ายก็ต้องมาผิดหวังที่หลังนะคะ เพราะซึเนโอะโกหกค่ะ นอกจากโนบิตะและซึเนโอะจะเคยหลอกโดราเอมอนด้วยการเอาโดรายากิมาล่อแล้วนะคะ ใจแอนเองก็เคยทำเช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าในกลุ่มนี้เนี่ยมีชิซุกะจังเพียงคนเดียวนะคะ ที่ไม่เคยทำแบบนี้กับโดราเอมอน จริงๆก็แอบสงสารม่อนอยู่เหมือนกันนะ จะบอกว่าม่อนเห็นแก่กินก็คงไม่ใช่แล้วเนาะ 6. เอะอะอะไรก็จะควักแต่ระเบิดออกมา ต้องบอกว่าฉากที่โดราเอมอนควักระเบิดออกมาส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันก็มักจะเป็นฉากที่เมื่อโดราเอมอนเขาได้พบเจอกับเจ้าหนู และต้องการที่จะกำจัดหนูใช่ไหมคะ แต่ถ้ามาสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ย เวลาที่พี่ม่อนแกมีศัตรูหัวใจ แกก็จะควักระเบิดออกมาทำลายศัตรูหัวใจหรือว่าเจ้าแมวผู้ที่เปรียบเสมือนเป็นก้างขวางคอ เช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกว่าเวลาที่ม่อนรู้สึกโกรธหรือว่ารู้สึกแอนตี้รู้สึกไม่ดีกับใครเนี่ย เขาก็จะจัดการคนคนนั้นด้วยระเบิดค่ะ เรียกได้ว่ามันน่าจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้มากกว่าการที่จะควักระเบิดออกมาทำร้าย คนที่เราไม่ชอบ หรือว่าการใช้ความรุนแรงแบบนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะกับ6ข้อเสียของโดราเอมอน ใครคิดเห็นอย่างไร หรือว่าใครอยากที่จะเพิ่มเติมนอกเหนือจาก 5 ข้อที่พี่นิกหยิบยกมา ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่นิกที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ